ใครอยากออมเงินแบบทุกเดือนนะคะ และปลายทางเนี่ยเราได้รับเป็นเงินก้อนนะ เงินฝากประจำปลอดภาษีเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะ วันนี้ท่านจะมาอัปเดตดอกเบี้ยล่าสุดนะ 5 กันยายน 2563 นะคะ ธนาคารไหนบ้างที่ให้ดอกเบี้ยเงินฝากปลอดภาษีสูงที่สุด 5 อันดับแรกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Than Money Trick นะคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษีกันเนาะว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ หลังจากที่เขาปรับลดดอกเบี้ยกันมาอย่างดุเดือดนะดูซิว่าตอนนี้จะเหลือแค่ไหนกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการออมแต่ไม่ชอบความเสี่ยงนะคะออมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ใครชื่นชอบคลิปวันนี้เนาะเกี่ยวกับการจัดอันดับการจัดดอกเบี้ยอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ให้ทันใต้โพสต์และกดติดตามช่อง Than Money Trick เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนที่จะเช็คดอกเบี้ย 5 อันดับแรกนะคะ ท่านขอเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนว่าการฝากประจำแบบปลอดภาษีนะคะ ก็คือการที่เราฝากเงินเข้าไปที่ธนาคารด้วยจำนวนเงินที่เท่าเท่ากันทุกเดือน โดยเรานะคะจะเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราเนี่ยจะฝากเดือนละเท่าไหร่นะคะ และเราก็ฝากไปเรื่อยๆทุกเดือนจนกว่าจะหมดสัญญาเนาะคำว่าสัญญาก็คือฝากประจำ12 เดือน 24 เดือน 36 เดือนหรือ 48 เดือนอะไรแบบนี้นะคะ ตามที่เพื่อนๆเลือกในวันเปิดบัญชีเนาะแล้ววันนี้เราจะมายกตัวอย่างกันแบบ 24 เดือนนะคะ หรือว่า 2 ปี เงินจะได้เมื่อไหร่นะเงินจะได้เมื่อเราฝากครบแล้วนะคะพอครบ 2 ปีครบ 24 เดือนเนี่ยเราก็จะได้รับเงินต้นนะคะ บวกกับดอกเบี้ยในวันที่เราปิดบัญชีค่ะ และเงื่อนไขนะคะที่พิเศษของบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะคะ ก็คืออันดับแรกเงินฝาก แล้วก็ดอกเบี้ยที่ได้รับจากเงินฝากประเภทนี้ก็จะไม่เสียภาษีนะคะ และบัญชีปลอดภาษีนี้ 1 คนมีได้แค่ 1 บัญชีเท่านั้นนะท่านยกตัวอย่างนะมันรวมในทุกๆธนาคารนะคะ เช่นเพื่อนๆมีเงินฝากปลอดภาษีแล้วของธนาคารกรุงไทยยังอยู่ในระยะเวลาการฝาก แต่เพื่อนๆจะไปเปิดของไทยพาณิชย์ของกสิกรของกรุงศรีอะไรแบบนี้ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะคะ เพราะเขาจะเช็คจากเลขบัตรประชาชนของเรานะ1คนนะคะ มีได้เพียงแค่ 1 บัญชีเท่านั้นค่ะ และคำถามที่หลายๆคนสงสัยเนาะว่า แล้วมันปิดก่อนได้ไหมมันเอาออกก่อนที่จะครบกำหนดได้หรือเปล่าคำตอบก็คือเอาออกได้นะคะ แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากับที่ทำสัญญากันเอาไว้นะบางธนาคารนะคะ ถ้าเอาออกเร็ว เราก็อาจจะไม่ได้รับดอกเบี้ยเลยนะคะ บางธนาคารก็จะคิดให้ในเรทอัตราของเงินฝากออมทรัพย์ ซึ่งจะลดลงไปเยอะมากตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 0.2 0.15 อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจฝากแล้ว ให้ฝากไปจนครบกำหนดสัญญา ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าผิดเงื่อนไขนะคะ เพราะว่าเราจะถูกลดดอกเบี้ยลงมาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวค่ะ และต่อมานะคะเรามาเช็คอัตราดอกเบี้ยกันดีกว่าว่า 5 อันดับแรกนะคะของณวันนี้นะวันที่ 5 กันยายน 2563 ธนาคารไหนให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดนะคะ วันนี้ท่านจะยกตัวอย่างของ 24 เดือนนะ 24 เดือนก็คือการฝากประจำแบบปลอดภาษี 2 ปีนะคะ เพราะว่าเป็นระยะเวลาที่กำลังดีไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่นานจนเกินไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 นะคะ อันดับที่ 5 ของเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือนเนาะก็คือของธนาคารออมสินนะคะ แล้วก็ธนาคาร UOB นะ 2 ธนาคารนี้นะคะให้ดอกเบี้ยเท่ากันก็คือ 1.50% ต่อปีนะคะ และเงื่อนไขทั้ง 2 ธนาคารนี้ก็เหมือนกันนะ ฝากขั้นต่ำ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็สูงสุด 25,000 บาทต่อเดือนเนาะเหมือนที่บอกไปนะคะ เพื่อนๆต้องเลือกยอดเงินตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่วันเข้าฝากว่าเราจะฝากเดือนละเท่าไหร่นะคะ และเราก็ฝากเท่าๆกันจนครบ เพิ่มจำนวนหรือลดจำนวนลงไม่ได้นะคะ เช่นเข้าไปปุ๊บบอกเลยมาเปิดปลอดภาษีนะเดือนละ 5,000 ก็ 5,000 จนครบ 24 เดือนเป็นต้นค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ ธนาคารธกสนะให้ดอกเบี้ยณวันนี้นะคะอยู่ที่ 1.63% ต่อปีนะ ฝากขั้นต่ำเดือนละ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดไม่เกินเดือนละ 25,000 บาทค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ ธนาคาร LH Bank นะคะ หรือว่าธนาคาร Land and House นั่นเองเนาะ ดอกเบี้ยตอนนี้นะคะ ณวันนี้เลย 1.8% ต่อปี ฝากขั้นต่ำ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดก็คือ 25,000 บาทค่ะ และเราเดินทางมาถึงอันดับที่ 2 นะคะ อันดับที่ 2 ของเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนก็คือธนาคาร ICBC ไทยนะคะ ดอกเบี้ยล่าสุดณวันนี้ 1.9% ต่อปี ฝากขั้นต่ำนะคะ เดือนละ 1,000 บาท แล้วก็สูงสุดเดือนละ 25,000 บาทค่ะ และต่อมานะคะเป็นอันดับที่ 1 นะสูงที่สุดในท้องตลาดนะคะ ณวันนี้วันที่ 5 กันยายน 2563 ในประเภทเงินฝากประจำปลอดภาษีอายุ 24 เดือนนะคะ อันดับที่ 1 ได้แก่ ธนาคารไทยเครดิตนะคะ แล้วก็ธนาคาร CIMB ไทย ทั้ง 2 ธนาคารนี้ให้ดอกเบี้ยเท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ 2.15% ต่อปีนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขจะมีเรื่องจำนวนเงินที่แตกต่างกันนิดนึงเนาะท่านอธิบายสั้นๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่ธนาคารไทยเครดิตเนาะดอกเบี้ย 2.15% ต่อปีนะคะ ฝากขั้นต่ำเหมือนเพื่อนๆเลยที่พูดไปด้านบนก็คือขั้นต่ำ 1,000 สูงสุด 25,000 บาทนะคะ และธนาคาร CIMB ไทยดอกเบี้ย 2.15% ต่อปีนะ แต่ว่าฝากขั้นต่ำของธนาคารนี้นะคะ เริ่มต้นที่เดือนละ 15,000 บาทนะ อันนี้คือขั้นต่ำนะคะ แล้วก็สูงสุดได้ไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือนเนาะ ตัวนี้นะคะที่จะมีขั้นต่ำที่สูงกว่าธนาคารอื่น เพราะว่าเขาจะเพิ่ม เรื่องความคุ้มครองอุบัติเหตุที่เพิ่มเข้ามาเนาะทำให้ตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ เพื่อนๆฟังดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะใครคิดว่าดอกเบี้ยนี่ยังถือว่ายังโอเคอยู่การฝากประจำประเภทนี้ยังรู้สึกว่าคุ้มค่าน่าสนใจอยู่พิมพ์ให้ทันหน่อยได้ไหมคะว่าน่าสนใจหรือว่าใครมีไอเดียว่ามันน้อยเกินไปหรืออะไรยังไงก็แชร์กันได้ด้านล่างนะคะและก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวทันขอสรุปเนาะข้อดีแล้วกันนะคะของเงินฝากประจำปลอดภาษีให้เพื่อนๆฟังเอา3ข้อสั้นๆง่ายๆค่ะข้อแรกนะคะข้อดีก็คือทำให้เราเนี่ยรู้จักฝึกวินัยในการออมทุกเดือนนะตัวนี้นะทันแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะที่ยังไม่รู้ว่าเราจะเอาเงินไปทำอะไรยังไม่มีความรู้ด้านการลงทุนตัวนี้ถือว่าดีเนาะมีการหักออมอัตโนมัตินะคะฝึกนิสัยเก็บออมนะฝึกนิสัยออมก่อนใช้ตัดออมได้ทุกเดือนนะคะข้อดีข้อที่2นะคะก็คือปลายทางได้เงินก้อนเนาะเพราะว่าเงินต้นนะคะบวกกับดอกเบี้ยที่เราจะได้เนี่ยจะจ่ายพร้อมกันทีเดียวเลยในวันปิดบัญชีนะคะทำให้ระหว่างทางในการออมเนี่ยไม่มีกระแสเงินสดไม่มีกระแสเงินสดก็คือไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยออกมาให้เราใช้นั่นหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราจะได้เก็บเงินจริงๆนะคะทุกอย่างจะไปเจอกันปลายทางทุกอย่างจะได้รับเป็นก้อนใหญ่เลยทีเดียวเนาะและข้อดีข้อที่3นะคะก็คือดอกเบี้ยไม่เสียภาษีนะความเสี่ยงต่ำนะคะเหมาะกับคนที่อยากเซฟเงินต้นอยากจะเริ่มเก็บเงินแต่ว่าเรายังไม่กล้าไปลงทุนเรายังไม่มีความรู้เก็บแบบนี้เอาชัวร์ๆก่อนดีกว่าไม่โดนหักเงินต้นผลตอบแทนอาจจะน้อยนะคะแต่ว่าก็บางคนเขามีเป้าหมายแค่เซฟเงินต้นอันนี้ก็น่าสนใจนะคะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะทันหวังว่าเพื่อนๆจะมีความเข้าใจที่มากขึ้นสำหรับเงินฝากประจำปลอดภาษีเนาะหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินนะคะใครฟังดูแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับเราเหมาะกับเป้าหมายทางการเงินของเราก็ลองไปเปิดฝากกันดูเนาะอย่างน้อยๆก็ได้เก็บเงินนะคะและก่อนที่จะจบคลิปนี้เนาะตอนนี้ทันมีกลุ่มปิดแล้วนะคะชื่อกลุ่มว่าเพื่อนออมเงินและลงทุนนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจในเรื่องการเก็บเงินออมเงินนะคะเทคนิคในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าการลงทุนต่อยอดอะไรแบบนี้ก็มาจอยกันได้ที่กลุ่มนี้นะคะฟรีนะเพราะว่าเราเนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มคนที่สนใจในเรื่องเดียวกันพูดคุยในเรื่องเดียวกันเราจะมีกำลังใจนะคะแล้วก็มีแรงจูงใจในการทำให้ไปถึงเป้าหมายแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันได้ในกลุ่มเนาะแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Than Money Trick เอาไว้ทั้ง YouTube เนาะแล้วก็ Facebook นะคะแล้ววันนี้ทันไปแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย